ว่าไงครับพี่โย่ง ว่าไงครับพี่แจ้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ YEE Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคอกไก่นะครับ มาดูไก่ที่ผมได้เลี้ยงกันไว้นะครับ ว่ามีเยอะหรือน้อยนะครับ แล้วมีไก่สายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือคอกไก่ของเรานะครับ มีไก่ไข่อยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีเป็ดอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 5 ตัวเหมือนกัน อันนี้คือภายในของคอกนะครับ อาจจะมีไก่หลงเหลืออยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็จะเข้ามานอนที่ของเขานะครับ วิ่งหนีเลยครับเป็ด <laughs> เป็ด เจี๊ยบตัวน้อยๆก็มีนะครับ เสียงเป็ดเสียงไก่อาจจะดังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขานึกว่าเรามาให้อาหารนะครับ แต่ที่แท้เราเข้ามาถ่ายคลิป แต่ส่วนอาหารให้ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ เขากินกันไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็แม่ไก่นะครับ มีกกไข่อยู่ข้างในนะครับ มีไข่ไก่อยู่ ก็เลยเอามาแยก กรงไว้อยู่นี้ แล้วก็มีไอ้ส้มนะครับ ไอ้ส้ม ว่าไง ว่าไงจ๊ะ อันนี้ก็ ลูกไก่ไข่นะครับ ซื้อมา5ตัว รอดตัวเดียว ผู้อยู่รอดนะครับ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะเชื่อง จับเล่นได้ มาเร็ว มา เร็ว มา กินมาเดินมา เอา เกาะไว้ดิ มันมานี้สิ เชื่องมาก ตัวนี้ ห้ามขี้นะ เขาก็จะเดินวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ในคอกนะครับ แต่อีกสักพักก็จะได้เวลานอน ของเขาแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกดินเขาก็เตรียมตัวเข้าที่นอนกันแล้ว นี่ก็คือที่นอนของพวกเขานะครับ มีขอนไม้ มี รังไข่ไว้ให้นอนนะครับ คอกนี่ก็ ทำเองนะครับ ซื้อตะข่ายมาม้วนหนึ่ง แล้วก็มาล้อมเอา ล้อม ตามที่เราต้องการนะครับดัดแปลงจากวัสดุเหลือใช้นะครับมาทำเป็นคอกไก่ อันนี้ก็คือบ่อน้ำให้เป็ดได้เล่นน้ำกันนะครับ บ่อน้ำของเขา นี่ฝาโปรงรถ เอามาบัง ทำเป็นคอกนะครับกระจกเอามาหมดเลยนะครับ วัสดุเหลือใช้เราก็เอามาแบ่งปัน ทำเป็นคอกไก่นะครับ ไอตัวนั้นเตรียมตัวจะเข้าคอกแล้ว เพราะเขาได้เวลานอนเขาแล้วครับเขาก็ต้องเข้ามานอนในคอก ที่เขานอนอยู่ตรงไหนประจำเขาก็จะมานอนตรงนั้น ถ้าเกิดเราไม่ทำคอกนะครับเขาก็จะ เดินออกไป เพ่นพ่านทางหน้าบ้านโน่นนะครับ เดินไปขี้หน้าบ้านขี้ทั่วไปหมดเลยนะครับ ทำให้บ้านดูสกปรกเลยนะครับขี้ไก่ ก็เลยตัดสินใจ แบ่ง ที่สักนิดมาทำคอก ให้เขาเลยนะครับ เขาจะได้อยู่ของเขา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคอก ไก่ของเรา มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่ไข่ไก่ชน เป็ดเขามีจ่าฝูงอยู่นะครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีกระดิ่งห้อยคอ ก็คือจ่าฝูงเขา เลี้ยงแต่ตัวเล็กๆเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเริ่มเสียงดังแล้ว ไง ลูกไก่ก็เยอะ ยังมีอีกประมาณ2แม่นะครับที่กำลังกกไข่อยู่ 2-3 แม่ อันนี้ก็ประตูทางออกของคอกแล้วนะครับ นี่ก็ เอาไว้ล็อกไว้ออก ว่าไงจ๊ะส้มว่าไงจ๊ะเจ้าส้มไอ้นี่ชื่อไอ้ส้มนะครับเพื่อนๆไม่อยากปล่อยมันออกมานะครับมันชอบ จ้องจะไปตีกับไอ้โต้งตัวขาวนี่นะครับ ชอบตีกันครับก็เลยต้องตัดสินใจขังไว้สักตัวหนึ่ง ตัวไหนที่ฝีไม้ลายมือดี เราก็จะคัดแยกออกไปเลี้ยงข้างนอกนะครับ เลี้ยงใส่สุ่มไว้นะครับ มาเร็วออกกล้องหน่อย นี่ก็คือ ขอนไม้ที่นอนเขา เดี๋ยวก็ใกล้ได้เวลานอนแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืด จะมืดแล้วนะครับ โบบหอมนะครับ ขึ้นไปยอดไผ่นู่น เก็บลงมายากมาก สอยไม่ดีหล่นมารับไม่ทันมีแตกนะครับ เยอะมาก ลูกใหญ่กว่าแขนอีกนะครับ นี่ก็ปลูกทิ้งไว้ ขึ้นหลังคาขึ้นกระต๊อบขึ้นไปหมดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับ ผมได้พาเพื่อนมาดูคอกไก่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูไก่ที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ